สวัสดีนะครับนนกุลแอฟแย้มแผนวิวาห์ เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์หวานซึ้ง ที่แฝงไปด้วยความฟิน เมื่อนนกุล ชานนท์และแอฟทักษอรควงกันมาร่วมงานเปิดตัวโครงการ ใหญ่ One Bangkok พร้อมทั้งถูกรุมถามถึงเรื่องแผนวิวาห์หลังจากหนุ่มเจมส์จิรายุ เพิ่งเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวโฟมแต่งงานไปหมาดๆงานนี้ทำเอาสื่อกระหน่ำถามกันไม่หยุด ว่าคู่นี้ จะมีข่าวดีตามมาติดๆหรือเปล่า ด้านแอฟตอบว่า เจมส์เขาตั้งไว้อีกสิบปี หันไปมองนนกุล เดี๋ยวแอฟจัดการเองค่ะ ก่อนที่นนกุลจะยิ้มเขินๆและให้คำตอบชัดเจนว่าคงไม่ถึงขนาดนั้น สำหรับผมคิดว่านานไป นอกจากนี้ยังเผยความรู้สึกว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่แฮปปี้ดีมาก ไม่ต้องรอถึงสิบปีแน่นอน อาจจะเป็นสามปี ไม่เกินงานนี้แอฟถึงกับหันมาแซวกลับ อีก ครั้งว่า อันนี้ไม่ได้ตกลงกันมาก่อนนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคำตอบที่น่ารักและเผยถึงความสัมพันธ์ที่แฮปปี้สุดๆของทั้งคู่เลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลที่นี่ ดอท คอม และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ